สวัสดีค่ะ อย่าถือไปทุกเรื่องให้ขุ่นเคืองคนบ้า วุ่นวายไปใหญ่ถือสา อย่าว่าใครไม่ดีที่ระอา คนเมามาอย่ายุ่งมุ่งทำลาย ใครนินทาว่าร้ายหมายอาฆาต เราอย่าขาดสติพาปัญญาหาย อย่าเอามาเป็นทุกข์สุขกลับกลาย ใส่ใจหมายมุ่งมั่นไม่หวั่นใจ การนินทาว่าร้าย การใส่ร้ายป้ายสี การสร้างเรื่องไม่ดีสิ่งเหล่านี้ไม่ควรกระทำ อย่าเอาคำพูดของเราไปทำร้ายคนอื่นเขา ทำให้เขาเป็นทุกข์ ตัวเราก็ไม่สุขเช่นกันค่ะ คำพูดก่อนจะพูดเราเป็นนายมัน แต่เมื่อพูดไปแล้วคำพูดนั้นมันคือนายเรา เมื่อเราถูกนินทา ให้คิดเสียว่าใครๆก็ถูกนินทาได้ทั้งนั้น ดีไม่ดีตัวเรารู้ดีกว่าใครๆ อย่าสนใจกับคำนินทา พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนไม่ถูกนินทาในโลกนี้ไม่มี เราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม จะมีคนพูดถึงเราในทางไม่ดีเสมอ เพราะว่าคนเราเนี่ยเห็นอะไรที่ต่างกัน ถ้าหากว่ามุมมองที่ต่างกันนั้นประกอบอยู่ด้วยความรู้สึกที่ไม่ดี ความรู้สึกที่จะเอาเข้าตัว หรือว่าความรู้สึกอยากแข่ง อยากได้ อยากชิงดีชิงเด่นอะไรก็ตาม มันจะทำให้เกิดความรู้สึกอยากนินทาอยากพูด ถึงในทางไม่ดีขึ้นมาเองค่ะ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมประเภทชอบนินทา อันนี้เป็นการกระทำเข้าใจนะคะ อันดับแรก ซึ่งรู้ๆกันอยู่ แต่ว่ามันก็เข้าไม่ถึงใจ สิ่งที่เราอยากหลบจริงๆ ไม่ใช่เสียงจากภายนอก แทนที่จะมองว่าจะแก้ปัญหาข้างนอกอย่างไร ขอให้มองว่าสิ่งที่เราอยากหลบจริงๆเนี่ย คือความรู้สึกไม่ดี ที่มันเกิดขึ้นในใจเราเอง เสียงภายนอกเราไม่สามารถจะควบคุมมันได้ ไม่สามารถจะตามทำความเข้าใจได้ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในใจของเรามันคือความขัดเคือง ความรู้สึกไม่ดี ความรู้สึกแย่ๆ อันนี้เป็นสิ่งที่เราเนี่ยสามารถจะตามรู้ได้ ตามทำความเข้าใจกับมันได้ โทสะที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะร้อนขนาดไหน ไม่ว่าจะเกิดยืดยาวขนาดไหน ในที่สุดมันจะแสดงความไม่เที่ยงออกมาค่ะ ถามว่าแผ่เมตตาให้เขาหยุดนินทาได้ไหม ถ้าตอนแผ่เมตตาเราเต็มไปด้วยความรู้สึกกระวนกระวาย บางทีมันก็เหมือนกับแผ่ความร้อน หรือว่าแผ่ความกระวนกระวายไป เหมือนเอาตัวกระตุ้นเนี่ย หรือว่ายั่วยุเนี่ยให้เขาอยากจะกลับทิ่มแทงเราอีกได้ วิธีเจริญสตินะคะ รับมือกับเสียงนินทา ณ เวลาที่เขานินทาเราเนี่ย เราเกิดความทุกข์ อย่าพยายามฝืนไม่ให้เกิดความทุกข์ ให้ยอมรับตามจริงว่ามันเกิดความทุกข์ขึ้นมาแล้ว ให้ฝึกจนกว่าจะชิน ให้ฝึกจนกว่ามันเนี่ยจะได้ตามตัวเอง ลมหายใจเนี้ยทุกข์ขนาดไหน แล้วก็คอยสังเกตนะคะว่าลมหายใจเข้าใหม่ ลมหายใจออกใหม่เนี่ยยังทุกข์เท่าเดิมอยู่ไหม ยอมรับไปทีละลมหายใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับใจของเรานะคะ เอาความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมาใช้ประโยชน์ ว่ามันเนี่ยแสดงความไม่เที่ยงให้ดูอย่างไร ในแต่ละลมหายใจความทุกข์จะสอนให้เราเนี่ยมีความสุขอย่างแท้จริง ตอนที่เข้าใจความจริงได้ว่าลักษณะของความทุกข์มันต่างไปเรื่อยๆนะคะ ความสุขเนี่ยเกิดจากการที่เราเนี่ยเห็นความไม่เที่ยงของสิ่งใด แล้วเราไม่ยึดติดสิ่งนั้นนะคะ มันเป็นความสุขที่แท้จริง มันทำให้จิตของเราเนี่ยสงบอย่างแท้จริงค่ะ ความสุขนะคะ สามารถละลายพฤติกรรมของคนได้เช่นกันค่ะ ความสุขความเบานั้นน่ะมันเป็นมิตรกับคนทั่วไป มันสามารถละลายพฤติกรรมบางอย่างของคนได้ เวลาที่ใจของเราเบาเนี่ยไม่ยึดเอาโทสะเป็นที่ตั้งนะคะ แล้วก็แม้ว่าจะถูกนินทา แม้ว่าจะถูกกลั่นแกล้ง พอนานๆไปนะคะ คนที่เขาจงใจนินทา จงใจกลั่นแกล้งเราเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าเอาชนะเราไม่ได้ในที่สุดนะคะ เขาก็จะยอมแพ้ไปเอง จิตคนโดยธรรมชาติดั้งเดิมเลยนะคะ มีความอ่อนแอ มีความปวกเปียก เมื่อพยายามอะไรมากๆเข้า แล้วประสบความล้มเหลวตลอดเนี่ย ในที่สุดมันจะแพ้ภัยตัวเองค่ะ สรุปคำแนะนำก็คือถ้าเราทำความเข้าใจกับกลไกภายในของเราได้นะคะ มันมีอิทธิพลให้พฤติกรรมของเขาเนี่ยแตกต่างไปด้วยนะคะ คือเรามีความสุขก่อน แล้วเขาอาจจะได้ทำบาปน้อยลง หรือไม่ต้องได้ทำบาปอีกเลย ก็เป็นได้ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับสาระดีๆในวันนี้ไม่พลาดข่าวสารก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์แล้วก็กดถูกใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ